เซรั่มวิตามินซีหน้าใสในราคาถูกและแพงราคาต่างกันหลายเท่า ขวดไหนขาวเร็วที่สุดน้องโก้แชร์ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวเซรั่มวิตามินซีหน้าใสในราคาที่ถูกแล้วก็แพงนั่นเองครับ นั่นคือเจ้า 2 แบรนด์นี้นะครับจาก Garnier แล้วก็ Kiehls 2 ขวดนี้นะครับราคาแตกต่างกันหลายเท่ามากๆน้องโก้จะมารีวิวผลลัพธ์นะครับจากประสบการณ์การใช้ของตัวเองโดยตรงเลยว่า 2 ขวดนี้นะครับขวดไหนขาวเร็ว ขวดไหนขาวไวที่สุดนะครับถ้าใครอยากทราบก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเอาละครับแต่ก่อนแรกนั้นนะครับเรามาเริ่มทำความรู้จักเขากับเซรั่มวิตามินซี2 ขวดนี้กันก่อนดีกว่านะครับน้องโก้ขอเริ่มขวดแรกนะครับจากราคาที่ถูกไปก่อนนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจาก Garnier นะครับเขามีชื่อว่า Garnier Light Complete นะครับวิตามินซี Booster Serum นั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้าขวดนี้จาก Garnier นะครับเขาบอกว่าเป็นเซรั่มวิตามินซีที่สามารถปรับผิวของเรานะครับให้ดูสว่างดูกระจ่างใสลดรอยสิวลดจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับด้วยส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัววิตามินซีนะครับที่มีความเข้มข้นถึง 30 เท่า แล้วก็ยังมีเจ้าตัวสารสกัดจากยูสุเลมอนประเทศญี่ปุ่นนะครับช่วยเสริมประสิทธิภาพในเรื่องของเจ้าตัว whitening ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและขวดต่อมานะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจาก Kiehls นะครับตัวนี้หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีมากๆแล้วนะครับเขามีสรรพคุณอันเลื่องชื่อลือนามมากๆนะครับในเรื่องของการกำจัดพวกรอยสิวรอยดำจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากๆเขามีชื่อว่า Kiehls Clearly Corrective Dark Spot Solution นั่นเองครับสำหรับเจ้าเซรั่มตัวนี้จาก Kiehls นะครับเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเซรั่มหน้าใสนะครับที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งมายาวนานมากๆด้วยส่วนผสมหลักๆเลยนะครับที่เขาชูขึ้นมานั่นก็คือเจ้าตัว Activated C สามารถปรับผิวของเรานะครับให้มีสีผิวที่สม่ำเสมอมากขึ้น ให้สีผิวนะครับดูสว่างดูกระจ่างใสนะครับแล้วก็ลดเลือนพวกรอยสิว รอยดำรอยจากการกดสิวจากการแกะสิวจากการเป็นสิวได้อย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในเรื่องของ whitening ได้อย่างดีครับสำหรับเนื้อเซรั่มนะครับของเจ้า 2 ขวดนี้นะครับจะเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมมีความแตกต่างกันมากๆ อันแรกที่กำลังไหลอยู่นี้นะครับอันนี้มาจาก Kiehls นะครับตัวนี้จะมีเนื้อเซรั่มที่ใส แล้วก็มีความเหลวมากกว่านะครับตัวนี้จะค่อนข้างเกลี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นในระดับน้อย ถึงขั้นปานกลาง แต่ตัวนี้ซึมลงสู่ผิวได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเหนียว ไม่ค่อยเหนอะหนะเลย และเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Garnier นะครับเจ้าตัว Garnier เนี่ยนะครับจะมีเนื้อเซรั่มที่ค่อนข้างเข้มข้นมากกว่า มันจึงซึมลงสู่ผิวได้ช้ากว่านะครับแล้วก็ทิ้งความหนึบๆไว้บนผิวได้มากกว่าเจ้าตัว Kiehls แต่ข้อดีเลยคือเจ้าตัวนี้นะครับมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ค่อนข้างดีกว่าครับและต่อมานะคะสำหรับที่คุณผู้ชมสงสัยกันอยู่นะครับว่าเจ้า 2 ขวดนี้ในราคาที่มันแตกต่างกันหลายเท่าแบบนี้ ขวดไหนขาวเร็ว ขวดไหนขาวไวกว่ากันนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าจากที่น้องโก้ได้ใช้มาทั้งคู่แล้วนะครับน้องโก้เทความรู้สึกไปในเรื่องของความขาวความกระจ่างใส แล้วก็ในเรื่องของการลดรอยสิวลดจุดด่างดำนะครับจากการแก่สิวต่างๆเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเจ้าตัว Kiehl's ตัวนี้นะครับจะมีความเร็วมากกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่า ในเรื่องของผิวนะครับน้องก็รู้สึกว่ามันให้ในเรื่องของความกระจ่างใสด้วย แล้วผิวมันก็ดูเรียบเนียนมากขึ้นด้วยนะครับรอยสิว รอยดำจากการแก่สิวจากการกดสิวเนี่ยจางลงได้ค่อนข้างเร็ว เมื่อเทียบกับเจ้าตัว Garnier ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี มันก็เห็นผลเหมือนกันนะครับแต่อาจจะช้ากว่าสักนิดหน่อยนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่เครียดในเรื่องของความเร็วในเรื่องของเวลา แล้วก็มีงบประมาณค่อนข้างจำกัดนะครับน้องโก้ก็แนะนำว่าให้ลองเจ้าตัวนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิวเซรั่มวิตามินซีหน้าใสจากทั้ง Garnier แล้วก็ Kiehl's ทั้ง 2 ขวดนี้น้องโก้เอามารีวิวตามประสบการณ์จากการใช้ของตัวเองโดยตรง ให้คุณผู้ชมนะครับเอาไปเป็นไกด์ในการพิจารณาเลือกซื้อกันแล้วกันนะครับสำหรับทั้ง 2 ขวดนี้น้องโก้ว่ามันดีด้วยกันทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมมีงบประมาณแบบไหนชอบ texture แบบไหนนะครับชอบประสิทธิภาพแบบไหนนั่นเองนะครับลองไปเลือกกันดูนะครับเดี๋ยวน้องโก้จะทิ้งชื่อรายละเอียดแล้วก็ราคาต่างๆไว้ที่ด้านล่างนะครับลองเข้าไปเช็คกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย